พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณคาร์ลอส ซาเวีย โซโต เซราโน ในหัวข้อเรื่อง เวลากับพระวจนะ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบ ข้อ สามสิบเอ็ด แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย คุณคาร์ลอส ซาเวียโซโต เซราโน เป็นพยานว่า
เมื่อหลายปีก่อน ผมเริ่มศึกษาพระคัมภีร์โดยการอ่านและท่องจำข้อพระคัมภีร์ต่างๆ ผมพยายามถือรักษาในสิ่งที่ผมอ่าน แต่หลังจากนั้น ผมกลับจำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ ผมรู้สึกท้อแท้ เพราะรู้สึกว่าความพยายามของผมสูญเปล่า วันหนึ่ง ผมกำลังดูรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับนกฟูมาร์ ซึ่งเป็นนกทะเล พบในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ทางตอนเหนือของทะเลแปซิฟิก และมหาสมุทรอาร์กติก นกฟูมาชอบกินกุ้ง ปลาหมึก แมงกระพรุน และเศษอาหารที่เกิดจากชาวประมง เมื่อนกฟูมาออกจากรัง ตัวของมันจะหนักเกินกว่าที่จะบินได้ พวกมันจึงต้องลอยอยู่ในน้ำ โดยใช้เวลาในการย่อยอาหารและลดน้ำหนัก แต่สิ่งมีชีวิตในทะเลและชาวประมง มักจะฉวยโอกาสจากสถานการณ์ดังกล่าว เล่นงานพวกมันจากจุดอ่อนนี้ ผมคิดถึงเรื่องนี้ และคิดถึงการศึกษาพระคัมภีร์ การศึกษาพระคัมภีร์ไม่ได้เป็นเรื่องของการเติมพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต จนเรารับรู้ข้อมูลเพิ่มเติมไม่ไหว แต่เป็นเรื่องของการไตร่ตรองพระวจนะพระเจ้า และยอมให้พระวจนะนั้นหล่อเลี้ยงและหล่อหลอมการกระทำของเรา เมื่อเรายอมให้พระเจ้าเสริมกำลังเราผ่านทางพระคัมภีร์ เราจะทะยานขึ้นเหมือนอย่างนกอินทรี พระเจ้าต้องการให้เราได้รับความบริบูรณ์ของชีวิต และพระคัมภีร์เป็นแนวทางในการค้นหาพระประสงค์ของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะใช้เวลากับพระวจนะพระเจ้าเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตจิตวิญญาณ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับมิชชันนารีที่ทำพันธกิจแจกพระคัมภีร์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเลี้ยงดูข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยพระวจนะที่เปลี่ยนชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายในแต่ละวัน และขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าใจถึงพระประสงค์ที่ทรงมีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่น ในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ